โอ้
ครับ
มันไม่ได้โยกหรอกลูกเวลาเดินนะเชือกมันสองเส้นเนี่ยมันสั่นอยู่แล้วเดินไป
เชิญครับ
สู้ครับพี่
มือนะมือนะ หมวกเหวี่ยงออกไป จับให้ดีเชือกอะมืออะ
และนี่คือฐานคอมมานโดคู่นะครับหรือสะพานเชือก2 เส้นนะครับ
มาฝึกนะคะลูก
มาให้กำลังใจเนตรนารีกันนะครับว่าจะผ่านไปถึงปลายสะพานได้หรือเปล่านะครับ
ไปลูกไป ถ้าใครไปไม่ไหวลงกลางทางได้นะคะ จับเชือกตรงกลางแล้วลงได้
โอ๊ย
ถือว่าเรารู้แล้ว เวลาเอาก็ขึ้นดิ
ฐานนี้ต้องอาศัย
ขึ้นสิคะ
ทักษะการทรงตัวและก็ทักษะการเคลื่อนไหวนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่าง มือและเท้า
โอ๊ยอย่าเขย่าโอ๊ยไม่ได้เขย่าเว้ย โอ๊ยไปเขย่า แล้วก็อย่าสั่นกันสิ ขอสลับที่กัน
ขึ้นได้เลยขึ้นได้เลย ถ้าใคร